สวัสดีค่ะ วันนี้ปอ มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาที่ตลาดธาตุหลวงเป็นตลาดสดอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนเช้าที่คนจะคึกคักมากแล้วก็ ได้ยินว่าขายของถูกที่สุดในบรรดาตลาดในนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ก็คือตลาดธาตุหลวงนะคะ โซนแรกที่ปอมาถึงหลังจากจอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็คือโซนขายผัก ดูสิแต่ละคนเขาแบบว่าถุงแบบนี้เลย ส่วนมากแม่ค้าพ่อค้านะคะ จะมาซื้อไปขายต่อ วันนี้ปออยากซื้อผลไม้นะคะ มีโอกาสจะได้ทำผลไม้กล่องนะคะ ก็เลยจะมาเดินดู ผลไม้ที่นี่ว่าราคาเป็นยังไงนะคะ ผักมันก็สวยเนาะเหมือนหลายๆที่ โหใหญ่มากอะ ใหญ่กว่า ทุ่งขันคำที่ปอพาไปนะคะ แล้วก็ดูเป็นระบบระเบียบการจัดการดีมีพัดลมข้างบนด้วย แต่ละคนมีแต่กระดาษในมือนะ โซนผลไม้ยังไม่เห็นเลย ผักเยอะมาก ผลไม้เริ่มมาละ ส้ม อ๋อ อันนี้ อ๋อ โลนึงประมาณ 50-60 บาทประมาณนี้นะคะ ตรงนั้นเป็นโซนผลไม้ละ วันนี้ปอมาหามะม่วง แก้วมังกร แล้วก็แตงโมนะคะ อ๋อ แต่ว่าทำไมไม่มีผลไม้ ลองเดินไปดูอีกโซนข้างหลังดีกว่าเนาะ มันก็เป็นร้านขายของชำ ขายของแห้งข้างๆตลาดนะคะ อ๋อ เส้นหมี่ อ๋อ เส้นบะหมี่ ต่อมาก็จะเป็นโซนขายของเปียก ของแห้งของเปียกแยกกัน ดีนะ การจัดการแบบนี้ อ๋อ มีขายของกินคั่นกลาง ว้าว เฮ้ย ดูสิ มันดีมากอะ ดูดิ มีหลังคากันแดดระหว่างตึกสองตึกอะ แล้วคือตึกใหญ่มาก เส้นข้าวเปียกอีกแล้ว อ๋อ อาหารเช้า ของพ่อค้าแม่ค้า โอ้ยชอบปาเต้มาก ปาเต้ลาวคือโอ้โหดูดิใหญ่มาก ใหญ่กว่าแขนอีกเนื้อแดดเดียว ข้าวหลาม อุ้ย เห็นอะไรก็อยากกิน ว้าว ของทอด ของทอด ไก่ตัวละ45,000 45,000ก็ประมาณ 70-80 บาทนะคะ อ๋อโซนอาหาร มีโซ่ไส้กรอกเลือด ส่วนมากราคาเขาจะขายราคาใกล้ๆกันนะคะ ไม่ค่อยเหลื่อมกัน หมดแล้วตรงนี้จะเป็นโซนจอดรถละ ผมก็จะไปหาโซนผลไม้ก่อนนะคะโซนของกิน เดี๋ยวรอก่อน ดูดิเขาขนของ ของแม่ค้านะ ที่เขาซื้ออ่ะ แล้วเขาจะเอากลับ
เอาชุดง่ายเลยบ่
โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากหมูสับ โลนึง40,000กีบทุกคนเพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นที่ไหนในลาวมาก่อน ปกติปอซื้อถูกที่สุดที่เคยซื้อก็ 90,000 กีบนะคะ ไม่เคยเห็นราคา 40,000 เลยสักครั้ง โอ้โห ตะลึงเลยตั้งแต่ร้านแรก <chuckles> โอ้โซนผลไม้มันอยู่ไหนอะ What ทำไมไม่มีอะ โอ้โห แล้วก็กระดูกเล้งอะ แต่ก่อนปอเคยขายเล้งแซ่บนะคะ พอซื้อที่ห้างก็โลนึง48,000แต่อยู่ที่นี่คือ45,000ถูกจริงๆ สมคำล่ำลือจริงๆ มาดูไข่ แผงหนึ่ง50,000นะคะ น่าจะประมาณเบอร์4นะคะ เบอร์3เบอร์4นี่แหละประมาณนี้50,000กีบไม่ถึง100นะ ประมาณ90 บาท ไม่ถึง90 บาทด้วย โห บางทีก็ถูกจริงนะ รถเข็นไข่เยอะมาก นี่มาถึงแล้วโซนผลไม้ที่รอคอย มาดู มะม่วง โล 22,000 22อันนี้โลหนึ่ง30,000นี่ปอก็จะซื้ออันนี้ อันนี้โลหนึ่ง20,000เอง คือบอกว่าต้องเดินดูก่อนนะ แล้วค่อยเลือกซื้อเพราะว่า ราคามัน ไม่เหมือนกันอะเนาะ โอ้ ข้าวโพด โลหนึ่ง10,000กีบก็คือ10 กว่าบาท แบบปอกแล้วด้วยนะ ก็คือใช้ได้ทั้งฝักเลย อืม แตงโมก็หลายขนาดนะ ดูสิลูกใหญ่มากอะเหมือนในห้างเขาขายลูกเป็นร้อยอันนี้ขาย50 บาทอะ บ้านเราก็ไม่ได้แบบนี้นะหรือเปล่า แต่ตรงนี้เนื้อแดงฉ่ำมาก 10 พันเอง นี่35นี่แหละเพราะว่าน่าจะซื้อ35ขอโทษนะคะมาเที่ยวตลาดทีไรปอจะแบบว่าถ่ายแบบหมุนไปหมุนมาตลอดเพราะว่าเห็นอะไรก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูอะว่ามันแบบ มัน Amazing แค่ไหนอะว่าแบบราคามันเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ หลายร้านมากนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่ปอบอกมะม่วงสุกเขาขาย โล 20โล22ใช่ไหมคะที่เห็นป้าย ที่อื่นที่ปอไปถามเขาขาย30หรือว่า25แม่ค้าพ่อค้าเขาก็จะมาซื้อจากที่นี่นะคะแล้วเขาก็ไปขายต่อเนาะ ฉะนั้นถ้าเราซื้อเยอะนะคะแล้วก็มาที่นี่โดยตรงมันก็ดีกว่าเนาะ ในตรงนี้ก็20เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันก็ลูกเล็กกว่า ร้านเมื่อกี้ อะโวคาโดก็เยอะ แต่ว่าต้องมาเลือกเอานะ เยอะมาก เฮ้ย เจออีกแล้ว แต่ว่าถูกกว่าร้านเมื่อกี้แต่ว่ามันลูกเล็ก ถ้าลูกเล็กเราก็ต้องปอกเมื่อยเนาะ อันนี้เจออีกแล้วถูกกว่า โซนตรงนี้ เมื่อกี้ปอได้ผ้าเช็ดเท้านะคะ นี่ผืนแบบนี้มันนุ่มๆดีนะคะผืนหนึ่ง 15,000 ก็ประมาณ 20 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะ โหดูแต่ละคนดิเกาะรถแบบ จนจะไม่มีที่เกาะ <laughs> เดี๋ยวเหลืออย่างสุดท้ายปอจะไปซื้อผักนะคะ แต่ก่อนจะเดินไปซื้อผัก ปอจะไปดูของกินก่อน แล้วก็ ปอฝากผลไม้ไว้ที่ร้านนะคะ เมื่อกี้ปอซื้อผลไม้ประมาณ8โลกว่ามะม่วงนะคะ แล้วก็ แตงโม1ลูก แล้วก็ แก้วมังกร7กิโลนะคะ อยากกิน ก็อยากกินตับปิ้ง อืม อืม อ๋อ อันนี้ขายจังไหนเอ่ย
อันนี้มัดหนึ่ง7,000สามมัด20,000
มันหนึ่งเจ็ด อืม เอา3อัน
36
มีเหมือนกวนมีข้าวต้มเป็นถ้วยเขาทำแบบนี้แบบเป็นเซต พร้อมขายให้แม่ค้าเลยนะ โหเริ่มเช้าละเรามาตั้งแต่ ฟ้ายังไม่สว่าง เดี๋ยวเราจะเดินไปดู แตงกวาแล้วก็ไปเอารถนะคะ แตงกวากับแครอท บะหมี่ อันอ้าย อันนี้ขาย
16,000
16,000
โลหนึ่ง
มันจะขีด
ครึ่งโล
อ๋อครึ่งโล 16,000ประมาณ20กว่าบาทนะคะ25 บาท โอเคอ๋อถุงหนึ่ง
ครึ่งโล16,000
อ๋อเจ้า ครึ่งกิโล16,000
ขอบใจ
เราจะทำต้มซุปไก่แล้วก็ใส่กับบะหมี่เนาะ น่าจะดี นี่เจอแครอทละ โลหนึ่ง13,000แล้วก็แตงกวา <coughs> นี่แตงกวาราคาก็คล้ายๆบ้านเรา ได้แล้ว แครอทกับแตงกวา ทั้งหมดนี้ประมาณ 50 บาทนะคะ แครอทโลครึ่ง แตงกวาก็ประมาณโลครึ่งนะคะ เหมือนกัน แต่ละคนเต็มไม้เต็มมือ เรา พอมาถึงที่นี่ครั้งแรกก็ตกใจนะว่า โอ้ ทำไมทุกคนเขาแบกของเยอะจังเลย เราก็เหมือนกันนะ <chuckles> สรุปแล้วเราก็เหมือนกัน มีเสื้อผงเสื้อผ้า แต่ว่าน้อยร้านนะ หรือว่ามันอยู่โซนด้านหลังอีก ทุกคนดูสภาพรถเราก็คือของทุกอย่าง ถูกมัดลง ก็นี่หมดเลย ดูดิ ข้างล่างก็เป็นแตงโม ตรงนี้ก็เป็นมะม่วง มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถึงบ้านไหม <chuckles>
Tomorrow.